ตอนนี้ป้า
ไหนเนาะ
จำลองนะครับได้ชุดใหม่จาก FC นะครับก็เลยจะมาให้ป้าจำลองใส่ตรงนี้นะครับ
โทรศัพท์ค่อยบอก FC ชื่อว่าจังได
ร้านป้าคำใสนะครับ
ฮะ
FC ที่ไหน
คุณยาย ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ ไปฮอดที่ใดเพิ่นกำลัง
FC จากคุณแม่นกน้อยนะครับมอบให้กับคุณยายนะครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อข้าวเดียว นั่นยังอันนี้ขี้ยังกินแล้วเสียยี่ห้อปลารอกน้ำมันนี่ดำๆ
อ้าว อันนั้นถ่ายคลิป
เอาบังทุก
อ้าว
อันนี้อย่าเพิ่งเด้อถ่ายให้แม่นกก่อน
บาทนี่ คือนางแบบบังทุกบาท
อันนี้ไม่ต้องถ่ายแล้วกันเนาะ
อันนั้นถ่ายคลิปอันนั้นอ่ะลงคลิป
โอเคโอเค
อันนั้นอ่ะไลน์ให้เขาดู
อ่ะ
ไปถ่ายไป
มาแม่เอาออกมายืนข้างนอกแม่ มันมืดเนาะ
ใส่รองเท้าหน่อย
ออกมายืนข้างนอกแล้วก็มาบอกเพิ่นน่ะผู้ใดให้เจ้ามา
มันมืดเนาะ
ว่ามาคนละบอกไงอันนี้ของแม่นกนะคะตัดให้ป้าจำลองนะคะเขาว่าให้ป้าจำลองชุดหนึ่งแม่ผู้ใหญ่ชุดหนึ่งหลังจาก21ชุดก็มาอีก7ชุดค่ะ เก็บตกก็เก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยว
ค่อยๆตัดไป
มันเสร็จหมดทุกคนแล้ว28ชุด
อืม
รวมแล้วของโอ้ก็ได้แล้ว
ครับ
แม่นกบอกแม่นกค่ะแม่นกขอกราบขอบคุณคุณแม่นกนะคะที่ตัดชุดสวยให้ยายจำลองลำค่ะ ขอกราบขอบพระคุณที่เป็นแม่ย่าคำใสที่เป็นสะพานบุญให้ยายจำลองเนาะ
สะพานบุญให้
มาวันนี้ยายจำลองก็ขอกราบขอบคุณมากๆค่ะขอให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ
แม่นก สาธุเด้
ขอบคุณมากๆค่
อแม่นก
ขอบคุณครับขอบคุณแม่นกด้วยนะครับผม
ะ จ้า
ครับผม
เดินหมุนหมุนหน่อยดิ
เอาเดินแบบหมุน
เดินแบบเดินแบบเดินแบบ
เดินแบบเดินแบบหน่อยเดินแบบหน่อย
ก็เดินแบบ
โอ้ยสวยอยู่แล้ว
อันนี้มันเดินแบบเหรอ
เดินแบบ
ไม่
เดินแบบได้ค่ะ
อ้าวเดินแบบชุดเนาะ
ยายจะออกมาเดินข้างนอก
เออ
ได้จะเดินข้างนอกแล้ว
โอ้เดินข้างนอกก็สวยเลยแหละน่ะ
ให้เขาเอาคลิปเชื่ออยู่ทั้งวันไม่ได้คลิป
มา
หันทางโน้นละค่ะยายทางนั้น
เอาเดินกลางถนนเลยได้ไหมเด้อ
เดินกลางถนนเลยครับเดินกลางถนนเลย
เบิ่งรถเด้อ
โอ้ ทำไมสวยแท้
อ่า คุณยายเป็นนางแบบเดินนะ
เดินไปไหนครับไปไหนครับไปไหนไปไหน
ได้ เดินมานี่
นี่
มานี่ เออ อ่ะแต่แดงแต่งแต่งแต่แดงแต่งแต่งแต่แดง
ประสบการณ์มีนะครับการเดินแบบประสบการณ์มีอยู่นะครับ
แต่ง
นี่ โอเคโอเคสวยงามสวยงาม
กกอกด้วย
กกอกส่งเข้าประกวดครับนี่
เบอร์หนึ่งเลยนะ
นี่เอาอีกรอบอีกรอบครับ
คือ
มาแล้วก็หมุนด้วย
คว้ารางวัลทุกรางวัลนะครับ มีการหมุนด้วยหมุนเบาๆเด้อเวียนหัว
บัดสิหงายหงายหลังทวนได้หาแม่
นั่นน่ะ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณยาย
มา